สำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นี้ถือว่าเป็นปีที่คุณยังมีเรื่องของความอึดอัดที่มันเกิดขึ้นแหละความเหน็ดเหนื่อยที่คุณจะต้องเจอเพราะฉะนั้นมันก็มีจุดดีเช่นกันนะครับก็คือมันก็จะส่งผลให้คุณมีความรอบคอบอะไรต่างๆที่มันมีความรอบคอบเนี่ยยังส่งผลให้เกิดความแข็งแกร่งในดวงของคุณได้ดีนะครับในมุมที่ดีก็คือเรื่องของความสำเร็จอะไรต่างๆเนี่ยยังเป็นจุดที่ดีกับชาวลัคนาราศีกุมรายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปติดตามกันครับ สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับเราจะพูดถึงดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมนะครับว่าแนวโน้มในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เนี่ยมันมีแนวโน้มที่มีโอกาสจะเป็นอย่างไรกันบ้างเพื่อคุณจะได้ไปวางแผนกับเรื่องชีวิตของคุณในปี หกเจ็ด ว่าจะทำอย่างไรกับชีวิตนะครับต้องบอกก่อนนะครับในเบื้องต้นเนี่ยอันนี้มันเป็นการพยากรณ์แบบรวมเนาะมันก็จะเป็นไปตามเท่าที่เราจะบอกได้จากอิทธิพลของดาวใหญ่อะไรต่างๆซึ่งส่งผลแนวโน้มกับเรื่องต่างๆอย่างไรในรายละเอียดจริงๆเนี่ยเวลาพยากรณ์ดวงชะตาคุณก็ต้องไปดูด้วยว่าในดวงชะตาของคุณมันมีดาวอะไรอยู่ในช่องไหนรับดาวต่างๆเหล่านั้นเป็นอย่างไรประกอบกับการจะต้องไปดูเรื่องของทักษะว่าปีนี้ดาวอะไรเป็นกาลกินีดาวอะไรเป็นสีนะครับมันจะส่งผลในมุมที่เอื้อให้เกิดสิ่งดีเอื้อให้เกิดสิ่งไม่ดีอย่างไรอันนี้มันเป็นความที่จะต้องลงรายละเอียดเฉพาะบุคคลแต่ผมก็จะบอกในส่วนที่มันมีแนวโน้มที่น่าจะเกิดขึ้นในภาพรวมๆแล้วกันมาเริ่มกันที่ตัวตนของชาวลัคนาราศีกุมนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของตัวตนชาวลัคนากุมก็คือดาวราหูนะครับดาวราหูเนี่ยยังโคจรไปอยู่ในเรื่องของการเงินก็ยังเป็นช่วงเวลาที่คุณยังค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องของการเงินคุณยังโฟกัสกับการหาเงินหาทองคุณยังมองช่องทางกับเรื่องของการจะมีธุรกิจการจะทำธุรกิจช่องทางธุรกิจอะไรต่างๆนะครับหรือถ้าเกิดจะพูดในมุมที่มันอาจจะดูไม่ค่อยดีหน่อยมันก็ยังเป็นช่วงที่คุณเองเนี่ยค่อนข้างจะคิดอะไรที่มันเป็นเรื่องของเงินทองซะเป็นส่วนใหญ่นะครับมันก็ไม่ได้เป็นข้อเสียหายอะไรนะก็คือถือว่าดีก็เป็นจังหวะที่คุณจะส่ง เหมือนกับโฟกัสกับเรื่องของธุรกิจการเงินได้ดีซึ่งข้อดีก็คือดาวใหญ่อีกดวงหนึ่งนอกจากดาวราหูดาวประจำตัวของคุณเนี่ยก็คือดาวพฤหัสดาวพฤหัสทำหน้าที่เป็นดาวเรื่องของการเงินและเรื่องของความสำเร็จนะครับดาวเนี่ยเขายังมีคุณสมบัติดีทั้งปีสำหรับชาว ลัคนาราศีกุมเพราะว่าก่อน สามสิบ เมษายนดาวพฤหัสอยู่ในจุดนี้เนี่ยดาวเขาได้ตำแหน่งราชาโชคมันยังส่งผลให้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินธุรกิจมันยังมีโอกาสกับการได้รับการสนับสนุนได้เข้ามาได้ง่ายนะครับการเจรจาการขายอะไรเนี่ยมันเกิดได้ดีโดยเฉพาะเดี๋ยวหลัง แปด มกราไปที่ดาวพฤหัสกลับมาเดินในมุมปกติแล้วเนี่ยนะครับคราวนี้พอหลัง สามสิบ เมษายนดาวพฤหัสที่ย้ายเนี่ยก็ไม่ได้ถือว่าดาวพฤหัสอ่อนกำลังลงนะเพราะว่า ดาวพฤหัสเวลาไปอยู่จุดนี้สำหรับคนลัคนากุมเนี่ยมันเป็นช่องที่สี่เขาเรียกภพที่สี่พฤหัสเป็นสี่เขาเรียกว่าได้ปทุมเกณฑ์นะครับและสำหรับคนลัคนาราศีกุมที่เขาเรียกว่าราศีนระเนี่ยการที่ดาวพฤหัสไปอยู่ตรงนี้ก็ได้อุดมเกณฑ์แปลว่ามันก็จะมีเกณฑ์ที่คุณยังมีโอกาสกับการเกิดความสำเร็จนะครับหรือมีเรื่องของการเงินที่เกี่ยวกับเรื่องของพันธุก็คือญาติพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนการศึกษาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับในสายงานด้านนั้นยังเป็นช่องทางการ ให้เงินกับคุณได้ดีนะครับการที่ดาวพฤหัสไปอยู่กับดาวมฤตยูอาจจะทำให้คุณมีโอกาสกับการได้ไปเรียนรู้อะไรที่มันดูมีความแปลกๆศาสตร์แปลกๆก็ได้นะครับหรือมันอาจจะทำให้คุณเองเนี่ยมีเกณฑ์กับการได้ไปเรียนรู้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของ ไอ ที หรือเทคโนโลยีเพราะดาวพฤหัสเป็นดาวการเรียนรู้อยู่แล้วไปเจอดาวมฤตยูในคำว่าพันธุซึ่งก็หมายถึงการเรียนรู้การศึกษาด้วยเหมือนกันส่วนจุดหนึ่งที่อาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่น่าห่วงหน่อยสำหรับชาวลัคนาราศีกุมก็คือการมีดาวเสาร์มาทับลัคนานะครับดาวเสาร์ keyword มันคือเหน็ดเหนื่อยโทษทุกข์ทายเสาร์เพราะฉะนั้นเวลาดาวเสาร์มาทับลัคนาแน่นอนครับมันทำให้คนลัคนาราศีกุมเนี่ยก็ยังเป็นปีที่ยังมีเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยนะยังมีเรื่องของความกดดันมีความอึดอัดมีความเครียดที่เกิดขึ้นกับคุณได้ง่ายแหละนะครับประกอบกับดาวเสาร์เนี่ยเขาทำหน้าที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าวินาศด้วยซึ่งมันก็หมายถึงความอึดอัดนะครับมันหมายถึงความบางทีมันมีความเป็นส่วนตัวอยากมีความสันโดษอะไรที่คุณอาจจะมีความรู้สึกแบบนั้นได้ง่ายนะครับการเกิดความเครียดอะไรต่างๆได้ง่ายอันนั้นในมุมที่ดูจะไม่ค่อยดีนะครับแต่มันก็มีมุมที่ดีนะครับคือเวลาดาวเสาร์มาสัมพันธ์กับคุณเนี่ยและสำหรับคนลัคนากุมดาวเสาร์ทับตัวมันได้นระองค์เกณฑ์ซึ่งมีคุณสมบัติที่ดีมันมีช่วยให้ดวงมีความแข็งแกร่งเพราะฉะนั้นถ้าคุณยังอดทนได้ดีคุณยังมีความรอบคอบระมัดระวังได้ดีตามอุปนิสัยของดาวเสาร์ที่มาสัมพันธ์กับคุณมันก็ยังทำให้เกิดความแข็งแกร่งกับตัวคุณได้ดีนะครับเพียงแต่ว่าเวลาดาวเสาร์มาทับลัคนาในมุมที่ต้องระวังนะครับคุณก็อาจยังคงต้องระวังเรื่องของการมีเรื่องของคดีความนะครับการเรื่องของการโดนเบี้ยวโดนโกงอะไรต่างๆเนี่ยถือว่ามันก็ยังคงต้องระมัดระวังอยู่แต่ในมุมที่ดีวินาศถ้าคุณ คาดหวังอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของด้านต่างประเทศเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของสายมูเกี่ยวกับเรื่องของคดีความเนี่ยถึงแม้ดาวมันมาอยู่กับตัวคดีความมันอาจจะเป็นอะไรที่มันแบบ ยืดเยื้อหน่อยนะครับแต่มันก็อยู่ในมุมที่คุณจะจัดการกับเรื่องนั้นได้ดีอะไรที่เกี่ยวกับด้านต่างประเทศคุณมีเกณฑ์กับการที่เรื่องด้านต่างประเทศจะเข้ามาสัมพันธ์กับคุณได้มากขึ้นนะครับและเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับด้านของออนไลน์ก็จะมีเกณฑ์กับการที่จะเข้ามาสัมพันธ์กับคุณได้มากขึ้นซึ่งข้อดีข้อเสียเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่า คุณก็ต้องไปดูว่าในดวงของคุณปีนี้เนี่ยนะครับในทางทักษาจรเนี่ยปีนี้ดาวเสาร์ดีหรือไม่ดีถ้าเกิดดาวเสาร์เป็นกาลกินีจรอันนี้ก็อาจจะทำให้คุณเองเนี่ยก็อาจจะเหนื่อยกว่าคนอื่นหน่อยตรงที่เรื่องของคดีความอะไรมันก็จะมีผลต่อความอึดอัดมีผลต่อความเครียดกับคุณนะครับหรือถ้าเกิดดาวเสาร์ปีนี้เป็นสีจรในมุมที่ดีแสดงว่าเรื่องของคดีความเรื่องของต่างประเทศอะไรต่างๆเนี่ยมันเอื้อให้เกิดความสำเร็จเกิดความมั่นคงจัดการกับเรื่องนั้นได้ราบรื่นดีนะครับซึ่งถ้าจะต้องระมัดระวังนะครับเดี๋ยวดาวเสาร์เนี่ยเขาจะมีการเดินถอยหลังในช่วงหนึ่งกรกฎาคมถึงสามพฤศจิกายนนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของคดีความนะครับเรื่องของความอึดอัดเนี่ยเวลาดาวมันเดินถอยหลังมันอาจจะส่งผลกระทบให้คุณรู้สึกเครียดรู้สึกอึดอัดมากขึ้นอีกหน่อยหนึ่งในจังหวะนั้นนะครับหรือถ้ามีเรื่องของคดีความแรงต่างช่วงนั้นจะรู้สึกว่ามันผ่านมันเคลียร์อะไรไปได้ช้านะครับมันดูยืดเยื้อไม่ได้เป็นไปตามที่อยากให้เป็นนะครับก็อาจจะต้องไปใส่ใจถ้าใครมีเรื่องของคดีความอะไรที่คาอยู่นะครับส่วนถ้าไปเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพปกติเวลาดาววินาศมาทับตัวนะครับแต่ดาวได้องค์เกณฑ์อ่ะมันวินาศเนี่ยมันอาจจะแปลเป็นเรื่องของการผ่าตัดที่อาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะครับก็อาจจะต้องไปดูในพื้นดวงของคุณนะครับถ้าเกิดใครที่ดาวพุธที่เป็นดาวเรื่องสุขภาพอยู่ในราศีกันอยู่ในราศีมีนเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าโดนดาวราหูเล็งนะครับซึ่งเขาเป็นดาวคู่ศัตรูกันก็อาจจะไปกระทบกับเรื่องของสุขภาพได้มากกว่าคนลัคนากุมที่ดาวพุธอยู่ในจุดอื่นหน่อยเท่านั้นเองนะครับ คราวนี้มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีกุมนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการเงินก็คือดาวพฤหัสนะครับอย่างที่บอกไปในเบื้องต้นว่าดาวการเงินของคุณเนี่ยอยู่ในจุดที่ดีนะครับทั้งปีเพราะว่าก่อนสามสิบเมษายนดาวได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับหาเงินได้ดีขายเจรจาติดต่ออะไรได้ดีนะครับหลังสามสิบเมษาไปดาวพฤหัสก็ไปได้ปทุมเกณฑ์ไปได้อุดมเกณฑ์ก็ยังมีโอกาสกับการช่องทางการเข้าก็จากเรื่องของเอ่อครอบครัวญาติพี่น้องนะครับจากเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับด้านอสังหามีโอกาสกับการหาเงินหาทองได้ดีนะครับแต่ในปีนี้เนี่ยก็จะเป็นปีที่ดาวตัวคุณไปอยู่ในเรื่องของการเงินอย่างที่บอกไปว่าข้อดีคือคุณมองช่องทางการเงินหาเงินหาทองได้ดีแต่เวลาดาวตัวคุณที่เป็นดาวราหูไปอยู่ในช่องการเงินมันก็เป็นราหูล้วงทรัพย์มันก็ทำให้คุณดูมีความกล้ากับการใช้จ่ายได้เยอะเหมือนกันมีความใจถึงใจปั้มกับการใช้จ่ายเพราะฉะนั้นมันก็จะใช้จ่ายเงินเยอะเหมือนกันนะครับซึ่ง จังหวะที่ดาวพฤหัสย้ายไปนะครับในช่วงหลังสามสิบเมษาไปอยู่ในคำว่าพันธุแล้วต้องไปเจอกับดาวมฤตยูด้วยเนี่ยมันอาจจะเป็นจังหวะที่คุณก็อยากจะใช้เงินไปกับการซื้อบ้านซื้อรถซื้ออสังหาซื้อที่ทางอะไรใหม่ๆที่สำหรับคุณได้เหมือนกันนะครับก็ไม่ได้เป็นข้อเสียอะไรนะเพราะยังไงก็ดีกว่าการที่คุณเอาไปใช้กับเรื่องอื่นเพราะยังไงซักคุณก็ค่อนข้างจะแบบใจถึงอยากจะใช้จ่ายได้ง่ายอยู่แล้วหาได้ดีแต่ก็ใช้เยอะเหมือนกัน จุดที่จะต้องระวังก็คือการที่มีดาวเสาร์ที่เป็นคำว่าวินาศมาทับตัวต้องระวังเรื่องการโดนโกงอยู่แล้วนะครับและระวังการทำอะไรที่เกี่ยวกับด้านการเงินที่มันมีความสุ่มเสี่ยงกับเรื่องของคดีความอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเพราะมันง่ายที่คุณอาจจะมีเรื่องของคดีความมาสัมพันธ์กับตัว และเดี๋ยวดาวพฤหัสดาวการเงินของคุณเนี่ยเขาจะมีการเดินถอยหลังในช่วง สาม ตุลาถึง สิบสาม กุมภาพันธ์หกแปด เลยนะครับก็คือข้ามปีในช่วงนั้นเพราะฉะนั้นช่วงที่ดาวการเงินเดินถอยหลังมันก็จะส่งผลให้การเงินอาจจะมีเกณฑ์กับการเข้าได้ล่าช้านะครับโดนเลื่อนโดนยืดอะไรไปคุณก็ต้องบริหารเรื่องของดีลการชำระเงินอะไรต่างๆให้ดีในช่วงตั้งแต่ สาม ตุลาไปอีกเทคนิคหนึ่งก็คือมันเป็นช่วงที่คุณใจถึงกับการใช้จ่ายนะเพราะฉะนั้นก็อย่าพกเงินเยอะอย่าเก็บเงินไว้ในจุดที่ถอนออกมาใช้ง่ายก็อาจจะ ช่วยควบคุมได้ในระดับหนึ่ง มาดูในเรื่องการงานนะครับดาวที่ทำหน้าที่เรื่องของการงานของชาวลัคนากุมก็คือดาวอังคารจริงๆแล้วเนี่ยดาวอังคารในปีหกเจ็ดถือว่าเดินปกติเกือบทั้งปีนะครับจะมีจังหวะที่เขาไปเดินไม่ปกติอยู่ในช่วงปลายปีก็คือช่วง ยี่สิบเก้า พฤศจิกาถึง สิบสาม มีนานะครับปีหกแปดเลยข้ามปีไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นในจังหวะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงที่ดาวการงานของคุณเนี่ยนะครับไปถอยหลังนะครับมีจังหวะกับการเดินถอยหลังแถมไปเดินถอยหลังอยู่ในช่องที่มันเป็นช่องไม่ดีด้วยช่องที่ชื่อว่าอรินะครับซึ่งมันอาจจะทำให้การงานเนี่ยมันมีเกณฑ์กับการล่าช้าแล้วก็เจอปัญหานะครับแถมจังหวะนี้เนี่ยดาวการงานตำแหน่งนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นตำแหน่งที่ดาวอ่อนกำลังที่สุดมันก็เลยเป็นช่วงปลายปีที่อาจจะทำให้เรื่องของการเข้ามาของเรื่องการงานเนี่ยล่าช้ามันมีเกณฑ์ที่จะต้องเจอเรื่องของปัญหาเรื่องของอุปสรรคอะไรต่างๆนะครับที่เยอะหน่อยและการเข้าก็อาจจะเป็นงานที่มันยิบยิบย่อยๆเล็กๆน้อยๆเพราะดาวมันอ่อนแล้วก็ตกอยู่ในช่องเสียด้วยนะครับก็อันนี้คุณก็ต้องบริหารในช่วงปลายปีเกี่ยวกับเรื่องของการงานให้ดี ส่วนอีกช่วงหนึ่งที่ต้องระวังกับเรื่องของการงานก็คือ สิบห้า มีนาถึง ยี่สิบสาม เมษายนนะครับจะเป็นจังหวะที่ดาวการงานของคุณเนี่ยมาทับตัวนะครับจริงๆดาวการงานมาทับตัวและมีกำลังดีมันเป็นจังหวะที่งานเด่นแต่ว่าจังหวะนั้นเนี่ยดาวอังคารมันต้องมาเจอกับดาวเสาร์นะครับซึ่ง คู่นี้มันเป็นคู่ของการปะทะเรื่องของความขัดแย้งนะครับและดาวเสาร์เนี่ยความหมายหนึ่งมันมาจากคำว่าวินาศนะครับคุณก็ต้องตรวจเช็คเรื่องของการงานให้ดีว่ามันตรงปกไหมอ่าประมาณแบบนี้นะครับมันอาจจะเป็นจังหวะเพราะมันมีช่วงคาบเกี่ยวที่ดาวศุกร์ก็มาอยู่ทับตัวด้วยมันเป็นจังหวะที่คุณอาจจะมีเรื่องของความเครียดที่เกิดขึ้นได้ง่ายในจังหวะนั้นก็เป็นช่วงหนึ่งที่มีงานแหละแต่ก็ต้องระมัดระวัง มาดูในเรื่องความรักสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักก็คือดาวอาทิตย์นะครับดาวอาทิตย์เป็นดาวที่เขาเดินปกติอยู่แล้วไม่มีเดินเร็วไม่มีเดินช้าเพราะฉะนั้นอิทธิพลจากการเดินของดวงดาวไม่ได้ไปส่งผลกับเรื่องความรักของคุณนะครับเพียงแต่ว่า ในปีนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมาสัมพันธ์ชัดเจนกับเรื่องของความรักหรือในราศีสิงห์มากนักนะครับคุณอาจจะต้องไปดูเฉพาะบุคคลหน่อยว่าในดวงของคุณเนี่ยดาวอาทิตย์ในดวงเดิมเนี่ยอยู่ช่องไหนอยู่ราศีอะไรนะครับก็สำหรับใครถ้าดาวความรักนะครับอยู่ในราศีมีนดาวอาทิตย์อยู่ในราศีมีนหรืออยู่ในราศีกันเนี่ยก็อาจจะดูเรื่องของความรักดูแปรปรวนดูมีความวุ่นวายกับเรื่องของความรักหน่อยเพราะมันกลายเป็นว่าดาวความรักคุณโดนดาวราหูที่มันไม่ค่อยถูกกันเนี่ยมันหมายถึงคู่ของการเปลี่ยนแปลงไม่แน่ไม่นอนเนี่ยนะครับมาเล็งหรือมาทับอยู่นะครับก็อาจจะดูวุ่นวายมากกว่าชาวกุม ที่ดาวอาทิตย์อยู่ในช่องอื่นมากหน่อยนะครับส่วนถ้าเกิดใครที่ดาวความรักอยู่ในราศีเมษอยู่ในราศีตุลเนี่ย ก็จะเป็นช่วงที่ความรักของคุณก็ค่อนข้างดีแบบพีคๆมากในช่วงก่อนสามสิบเมษาเพราะก็จะกลายเป็นว่ามีดาวพฤหัสที่เป็นดาวโชคลาภนะครับมาสัมพันธ์นะครับซึ่งเป็นคู่มิตรกันมาเล็งมาทับอยู่นะครับถือว่าเป็นจุดที่ดีส่วนถ้าเกิดใครที่ดาวอาทิตย์อยู่ในราศีพฤษภอยู่ในราศีพิจิกก็จะค่อนข้างดีกับเรื่องความรักหลังสามสิบเมษาไปแบบเด่นขึ้นเพราะมันก็จะกลายเป็นว่าดาวพฤหัสที่ย้ายมามาเล็งมาทับนะครับก็อันนี้อาจจะเป็นเฉพาะบุคคลสำหรับชาวลัคนาราศีกุมแค่ จุดหนึ่งที่เป็นองค์ประกอบก็คือการที่มีดาวเสาร์มาทับตัวคุณอยู่เนี่ยมันก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณเองก็ค่อนข้างจะอยากมีความสันโดษอยากมีความเป็นส่วนตัวของคุณซึ่งอาจจะมีผลกระทบกับเรื่องของความรักด้วยเหมือนกัน และถ้าเป็นเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาราศีกุมนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องโชคลาภก็คือดาวพฤหัสนะครับก็ยังเป็นปีที่ดีเพราะดาวโชคลาภอยู่ในจุดที่ดีภพเรือนที่ดีมีคุณสมบัติที่ดีนะครับก่อนสามสิบเมษายนดาวโชคลาภอยู่ในภพเรือนสหัชชะเขาถือว่าดาวพฤหัสโยกถึงตัวคุณก็อยู่ในจุดที่ดีนะครับดาวได้ตำแหน่งราชาโชคมันยังมีโอกาสกับการได้หรือสำเร็จอะไรที่แบบมีคนคอยช่วยคอยสนับสนุนนะครับได้ให้การตอบรับที่ดีนะครับดาวไปอยู่ในเรื่องของการขายการเจรจาการสื่อสารการติดต่อสังคมเพื่อนฝูงเนี่ยก็ถือว่ามีความสำเร็จกับด้านนั้นได้ดีนะครับพอสามสิบเมษายนดาวโชคลาภก็ไปอยู่ในเรื่องของคำว่าพันธุสำเร็จดีกับเรื่องของการศึกษามีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสกับการมีโชคกับเรื่องของบ้านรถที่ดินอสังหานะครับมีโอกาสกับการมีโชคลาภที่นำพามาจากครอบครัวญาติพี่น้องเรื่องของความมั่นคงที่เกิดขึ้นได้ดีก็จะมีแค่เดี๋ยวในช่วงปลายปีที่ดาวพฤหัสเขาเดินถอยหลังนั่นแหละครับก็คือในช่วงสามตุลานะครับจนถึง สิบสาม กุมภาปีหกแปดนะครับจริงๆไม่ได้ส่งผลเสียนะว่าจะไม่สำเร็จเพียงแต่ว่าพอดาวมันเดินถอยหลังมันอาจจะทำให้ช่วงนั้นเนี่ยการจะได้อะไรหรือการจะสำเร็จอะไรมันอาจจะดูต้องรอนิดนึงอาจจะช้านิดนึงแต่ยังมีโอกาสกับการเกิดความสำเร็จลาภผลกับชาวลัคนากุมได้ดีนะครับก็ ขอให้ปีหกเจ็ดเป็นปีที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกุมทุกท่าน ขอบคุณครับ